อ้าวมีอะไรต่อไปว่าต่อไปอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่า เมื่ออธิบายคำว่าชาติเป็นความเกิดของความรู้สึกว่าตัวตน แล้วจะอธิบายเรื่องความรู้สึกว่าตัวตนที่เป็นของปักษีและสัตว์เลื้อยคลานว่าอย่างไร นี่จะว่าอย่างไรครับ
ชาติ ที่เป็นความเกิดของความรู้สึก ด้วยอวิชชาว่าตัวตน นี่คือชาติในภาษาธรรม เป็นความเกิด ในทางนามธรรม ที่นี่จะให้ไปพูดถึงตัวตนของนกของสัตว์เลื้อยคลาน นั่นนกหรือสัตว์เลื้อยคลานมันไม่โง่เหมือนคนมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวว่าตน สัตว์เดรัจฉานไม่รู้สึกหมายมั่นเป็นตัวเป็นตนมากเหมือนคน มันไม่ต้องใช้หลักเกณฑ์อย่างเดียวกัน เมื่อนกหรือสัตว์เลื้อยคลานมันไม่อาจจะมีอุปาทานยึดถือเป็นตัวตนและเกิดชาติทำนองนั้น มันก็มีอยู่แต่ชาติที่เกิดจากท้องแม่จากฟองไข่อะไรไปตาม ประสาของสัตว์เลื้อยคลานหรือนกเป็นต้น เอามาพูดในระดับเดียวกันไม่ได้ ความจริงมันมีอยู่อย่างนี้ อ้าวมีอะไร ต่อไป
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวว่าชาติในภาษาคนคือการคลอดจากท้องแม่แต่เขาเห็นว่าชาติคือการประชุมพร้อมแห่งองค์สามคือมีฤดูมารดาบิดาอยู่ร่วมกันคันธัพพะเข้ามาสู่อุทรนั่นคือชาติในภาษาธรรม หาใช่เป็นเพียงความรู้ หาใช่เป็นเพียงความรู้สึกว่าตัวกูของกูที่เกิดขึ้นในจิตไม่อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
คำว่าชาติในภาษาคนคือคลอดจากท้องแม่ ที่ว่าประชุมพร้อมแห่งองค์สามคือมีฤดูบิดามารดาอยู่ร่วมกัน คันธัพพะเข้ามาสู่อุทรนี่ก็คือชาติในภาษาคนนั่นเอง เพียงเท่านี้ยังไม่เรียกว่าชาติ เมื่อครบองค์สามนี้แล้ว มีสัตว์เกิดขึ้นจึงจะเรียกว่าชาติ แล้วเขาชาติเมื่อคลอดออกมา เมื่อเป็นเด็กอยู่ในท้องก็ยังไม่เรียกว่าชาติตามภาษาบาลีมีความหมายอย่างนี้ ชาติต่อเมื่อคลอดมาจากท้องแม่แล้วจึงจะเรียกว่าชาติ แล้วนี่ก็คือชาติในภาษาคนไม่ใช่ชาติในภาษาธรรม เข้าใจผิดไปเอง ตัวกูของกูมันเกิดจากตัณหาอุปาทานเป็นชาติในภาษาธรรม ส่วนชาติในภาษาคนก็คือว่าความถูกต้องของการผสมพันธุ์ แล้วก็มีคนเด็กคลอดออกมาจึงจะเรียกว่าชาติในภาษาคน ไม่มีอะไรที่ขัดกัน ชาติในภาษาคนก็ถือเอาเนื้อหนังของคนนั้นเป็นหลัก ชาติในภาษาธรรมก็ถือเอาจิตใจของคนต่างหากเป็นหลัก เอ้ามีอะไรต่อไปอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าพยายามอธิบายคำว่าชาติเป็นภาษาธรรมนั้นเพียงเพื่อประโยชน์ในการอธิบายธรรมะให้สอดคล้องต้องตามทิฏฐิของตัวเท่านั้น นี้ว่าอย่างไรครับ
นี่คือเขาหาว่าเล่นเอาเปรียบอธิบายเพื่อ มาสอดคล้องกับทิฏฐิของตัวเท่านั้น ทิฏฐิของเราเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องช่วยหาอะไรมา เป็นอุปกรณ์ ให้สนับสนุนแวดล้อมอะไรอีก คำสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่สองชาติชาติภาษาคนและชาติภาษาธรรม เมื่อพูดชาติโดยภาษาธรรมก็เพื่อภาษาธรรม ไม่ต้อง ยัดหรือว่า บิดผันอะไรให้มันก้าวก่ายกัน ทิฏฐิของเราเป็นไปตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พิจารณาเห็นจริงตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีทิฏฐิอย่างนั้น ทิฏฐิของตัวเองแท้ๆนี่มันไม่มี มันมีแต่ทิฏฐิที่เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มันมีอยู่ เพียงพอแล้วไม่ต้องช่วย เหลือ อะไรกันอีก ไม่ต้องอาศัยปัจจัยชนิดนี้มาช่วยเหลือกันอีก จึงขอยืนยันว่าอธิบายชาติโดยภาษาธรรม ก็เพื่อให้มันถูกต้อง ตามธรรมไม่ใช่เพื่อมาสนับสนุนทิฏฐิของตนดังที่กล่าวแล้วนั่นเอง อ้าวมีอะไรอีก
ทีนี้เป็นปัญหาสุดท้ายสำหรับในวันนี้ครับ เขากล่าวแย้งว่า สำหรับพระบาลีที่ว่าเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับนั้น เป็นภาษาที่ชัดอยู่แล้วถือเอาความหมายตามตัวอักษรได้ไม่ต้องอธิบายให้เป็นภาษาธรรมอีกซึ่งเป็นการบิดเบือนเอาตามใจชอบอันนี้ท่านอาจารย์จะว่าอย่างไรครับ
ไม่มีการบิดเบือนอะไร ไม่จำเป็นที่จะต้องบิดเบือน วิญญาณญาณวิญญาณดับนามรูปก็ดับวิญญาณเกิดนามรูปก็เกิดมันก็ชัดอยู่แล้ว ไม่ต้องการช่วยบิดเบือนอะไรอีก แต่เราจะดูวิญญาณ เกิดดับ ในความหมายแห่งภาษาคนก็ได้ ในความหมายแห่งภาษาธรรมก็ได้ คำว่าเกิดในภาษาธรรมนั่นมันหมายถึงมันทำหน้าที่ ถ้ามันยังไม่ทำหน้าที่มันก็เท่ากับยังไม่ได้เกิด ยกตัวอย่างเช่นตาอย่างนี้ เรียกว่าตามันเกิดต่อเมื่อตามันทำหน้าที่ พอตามันทำหน้าที่เสร็จแล้วตามันก็ดับเนี่ยภาษาธรรมก็พูดกันอย่างนี้ แต่ถ้าภาษาคนก็ถือว่าตามันมีอยู่ตลอดเวลามันไม่มีเกิดมันไม่มีดับ นี่มันโง่หรือมันฉลาดมากน้อยกว่ากันเท่าไรก็ไปเปรียบเทียบกันดู คนหนึ่งว่าตาเกิดอยู่ตลอดเวลา คนหนึ่งว่าตาเกิดต่อเมื่อตาทำหน้าที่ของตา ทำหน้าที่เสร็จแล้วตาก็ดับไป หมายความว่าเราไม่ได้มีตาอยู่ตลอดเวลาโดยภาษาธรรม ภาษาคนถือว่ามีตาอยู่ตลอดเวลา วิญญาณนี่ก็เหมือนกันวิญญาณเกิดเมื่อวิญญาณทำหน้าที่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณไม่ได้ทำหน้าที่ของวิญญาณก็ถือว่าวิญญาณดับ แต่ในภาษาคนแล้วก็ถือว่าวิญญาณของเรามีอยู่ตลอดเวลา ก็มีความหมายอย่างอื่นว่าถ้าวิญญาณดับเราก็ตาย วิญญาณ เกิดเราก็เกิด นี่ความหมายวิญญาณในภาษาคน ที่เป็นไปในทางตัวตนของสัสสตทิฏฐิมันเป็นอย่างนี้ นั้นพยายามศึกษาให้ดีให้พบว่าคำแต่ละคำ มีความหมาย ได้ทั้งสองอย่าง โดยเฉพาะไอ้สิ่งที่เกิดดับเกิดดับนี่โดยแล้วยิ่งเข้าใจ ผิดได้ง่าย ในภาษาธรรมคำว่าเกิดหมายความเมื่อมันทำหน้าที่เมื่อมันไม่ทำหน้าที่มันก็ดับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือ ความรู้สึกส่วนใด ถ้าว่ามันเป็นหน้าที่อยู่ในหน้าที่ มันก็เรียกว่ามันเกิด พอมันเสร็จหน้าที่ก็เรียกว่ามันดับ นี่เป็นความหมายในภาษาธรรมอย่างนี้ ถ้าเข้าใจ อย่างนี้แล้วจะไม่เกิดคำถาม อย่างที่ถามอยู่นี้ เป็นคำถามของคนที่ไม่รู้ทั้งภาษาคนและภาษาธรรมด้วยซ้ำไป นั้นไม่มีการ เสียเวลา ที่จะพูดกับคนที่ไม่รู้อะไร อันเกี่ยวกับภาษาคนและภาษาธรรม